สวัสดีครับ วันนี้ที่สิบเก้าเมษายนนะครับ พบกับ ฟาร์ม วัวเนื้อนะครับ อันนี้ ลูกพี่ใหญ่ พี่น้อยนะครับ พี่น้อยพาชมวัวหน่อยครับ เออ
อันนี้ร้อน
ฝั่งนี้ที่ก่อนเนาะ ไอตัวนี้พี่พี่ได้มาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวเนี้ยนะ
ครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่นบาท ตอนนี้มันมันท้องกี่เดือนแล้ว
มันน่าจะสี่เดือนแล้วล่ะไม่แน่มันผสมตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ธันวา ใกล้สี่เดือนแล้วเนี่ย
ผสมตั้งแต่ยี่สิบสี่ธันวาสี่เดือนแล้วพี่ใส่พ่ออะไรไว้เนี่ย
เอส เค ห้าสองศูนย์เนี่ยตัวเนี้ย
โอ้พ่อชื่อดังครับ เอส เค ห้าสองศูนย์ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลงานกันนะครับ ตัวนี้ ติด บังติดโบ๊ทเขาเรียกวัวโบ๊ทไหมเนี่ย ขอบดำแข้งขาดำนะ
นมดำเลยตัวเนี้ย
นมนมดำเลยสวยเลยนะฮะ ตัวนี้ออกมาลูกต้องแดงแน่ๆเลยเนาะ
แดงอ่ะแดงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะตัวเนี้ย
แดงเก้าสิบ
เพราะว่าแม่ขาวเขาก็
เออ
ให้ลูกแดงนะ เอส เค ห้าสองศูนย์
เนาะแม่ขาวมัน
แม่ขาวยังจะให้ออกออกออกลูกแดงนะ
อืม มันส่งลูกแดงเนาะ
ใช่
แต่นู้นตอนนี้มันวัวโบน แดงแน่ๆ อันนี้อันนี้มันมันมันตีแบนไหมเนี่ยพี่
ตัวนี้ไม่ได้ตีหรอกตัวนี้เป็นชุดหลังที่ไม่ได้ตี
เนาะ
จะตีก็จะเป็นชุดแรกๆจะตีบาร์โค้ด
แต่ อันนี้ก็ได้มาจากลำสายลำพญากลางนะ
ใช่
อืม ตัวนี้ก็เลือดร้อยนะคะแต่มันไม่ไม่ได้ตีแบน ดูตัวที่สองตัวนี้ ช้างน้อย ช้างน้อย สูงประมาณ ร้อยห้าสิบห้าได้นะฮะ แล้วพี่ใหญ่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ห้าหมื่น
ห้าหมื่น อันนี้ใส่พ่ออะไรไว้
ตัวนี้ พ่อแดงในคอกเขา
พ่อพ่อคุ้มฝูงเนาะ
ใช่
ดูครับดูสังเกตวัวเลือดร้อย ขนาดตัวเมียตะโหนกยัง <laughs> ยังจะเป็น ยังจะเป็นไอ ยังจะเป็นฉลามเลย <laughs> ตะโหนกสวยมากเลย ทำเขาเรียบร้อยตอนนี้ ทำเขาทุกตัวเนาะ
ตัว
อืมทำทุกตัวนะ ตอนนี้จะเป็นแบรนด์ แอล พี นะครับสายลำพญากลาง ผมเอาไปถ่ายลงช่อง YouTube ผมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวแต่พี่ต้องติดตามด้วยนะเนี่ย สวยนะ
<laughs>
ตอนนี้ ตีแบน
ตัวนี้จะเป็นลูกชุดแรกๆของเขาอ่ะ
อืม
จะตีบาร์โค้ด
ตีบาร์โค้ดตัวนี้น่าจะเป็น
ถ้ารุ่นหลังๆมาเขาจะไม่ค่อยตี
อืม ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นวัว เอฟ สี่ เนาะ เพราะว่ามัน มันมีเลขสี่อยู่ตรงขาหน้า วัว เอฟ สี่ รวมๆก็ ก็น่าจะใกล้เคียงเลือดร้อยแล้วนะฮะ
ใช่
ที่วนอ้อมไปดูตัวนู้น เปิดไหมเนี่ย เปิดขายไหมเนี่ย เก็บไว้ทำแม่พันธุ์ก่อน
<laughs>
<laughs> สวยมากครับ สวยสุดๆ ตามภาษาคนชอบวัวครับ ตัวนี้ก็ ตีแบนเหมือนกัน
เชื่องของเขา
ตัวนี้เชื่องเลยเนาะ อันนี้มันได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
น่าจะเจ็ดเดือนแล้วล่ะอ๋อ ต้องสองตัวเลย
มัน มันใส่หัวพ่อคุมฝูงไว้
ใช่ทับมาพ่อเดียวกัน
อืม
พ่อแดงใหญ่ เบ้อเร่อเลย
อย่างเงี้ยก็จะ ตอนนี้ขาหน้ามันมีเบอร์มา
นี่
ตัวนี้มัน เอฟ สี่ เหมือนกันมา น่าจะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่เนาะ ไม่ค่อยชัด ตอนตีเบอร์ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตอนนี้พี่ซื้อเข้ามาเท่าไหร่เนี่ย
นี่เท่าไหร่สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดห้าร้อยอ่ะตัวนี้
สี่หมื่นเจ็ด แต่มันติดท้องมาทุกตัวเนาะ
ใช่
อืม ราคาสวยนะ
มีตัวนี้แหละที่ว่าซื้อมาเป็นงัวท้องว่างมา
แต่เรามาใส่ ใส่ เอส เค เอา
ใช่ พี่ซื้อมาอาทิตย์เดียวนะ
อืม
มันขึ้นเลยก็โทรให้เขาโทรให้หมอน้ำลายเลยมา
<laughs>
ผสมให้
ค่าผสมมันกี่บาท
พันสองหรือเท่าไหร่พันสอง
อืม ค่าน้ำมันเขาด้วยเนาะ ค่าน้ำเชื้อด้วย
พันสอง
เอ้แม่นี้ล่ะ แม่ ลูก ลูกตัวผู้เนาะ
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ กี่เดือนแล้วลูกมันนะพี่
สองเดือน
ลูกมัน
สองเดือนวันนี้เลยเนี่ย
ลูกมันก็ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวพี่พี่
ครบสองเดือนวันนี้พอดีเนี่ยวันที่สิบเก้า
ทำไม่ ไม่ธรรมดานะลูกมันนะ โครงสร้างอะ หนาย่น โอ้ มันต้องใหญ่
ตัวนี้ลูก แอล พี
ลูกสาย แอล พี เนาะ
แอล พี ของในหมวดอะไอ้ลำพญากลางอะ
เออ เออ
เพราะว่า
ดู
น้าพี่เป็นพ่อค้างัวไงเขาซื้อมาทับฝูงเขา
อืม อืม
แล้วเขาก็เลยเอามาทับตัวนี้
อืม
เนี่ยงัวสองเดือนอ่ะ
ขนาดขนาดลูกวัวสองเดือนนั้นเนี่ย หนังหนาย่นอนาคตมันต้องใหญ่แน่ๆเลย
แล้วลึงมันเนี่ย
อืม
ลึงสวยลึงไม่มีขาดเลยไม่น่
อืม
ยาวตลอด
ลึงองศาลึงก็ก็สวยเนาะ องศาลึง แข้งขาใหญ่ ตัวนี้ตัวนี้มันมันก็ท้องมาแล้ว ตัวตัวที่เราให้ลูกเนี่ย
ใช่พี่ซื้อมาท้องมาแล้วมาเกิดที่พี่ตัวเนี้ย
อืมตัวนี้ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้สี่หมื่นห้าตัวนี้
สี่หมื่นห้านะครับ
นี่มันเลี้ยงลูกกันมันถึงผอมมั้งนะ
อืมมันจะผอมหน่อยเนาะมันลูกมันดูดนมนะ
เป็นงัวสาวไง
อืมวัวสาวท้องแรกเลย
เออ
แต่มันส่งลูกสวยเหมือนกันเนี่ยใหญ่ขนาดเลย
งัวสาวออกลูกมาแล้วยุบปึ๊กเลยมันไม่เหมือนพวกนี้
แต่มันไม่ค่อยยุบมากหรอกเราเลี้ยงดีอยู่
นี่พี่ก็เอากากมันมาให้มันเสริมมาให้มัน ผอม
อืม
ลูกมันรีดนมมากด้วยมันเป็นงัวสาวด้วยยุบใครก็ว่ายุบเหมือนกันงัวสาวอ่ะ
อืม ลูกมันกินเยอะดูตัวลูกมัน ลูกมันเนี่ยว่าเม็ดหนึ่งได้แล้วมั้ง
ไม่รู้
<laughs> โตเร็วมาก
มันไม่ใหญ่เร็วจังก็ไม่รู้ออกมาครึ่งชั่วโมงมัน
อืม
ลุกเลยอ่ะ
ผมว่า ผมว่ามันแม่มันให้ลูกให้ให้นมดีเนี่ย
น้ำนมแม่มันดีเลย
อืม ใช้ได้เลย อืม แนวคิดพี่แกก็เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวเป็นเงินเก็บนะพี่เนาะ อาศัยได้ลูกปีละตัวก็โอเคแล้ว
<laughs> นี่เขาก็มาดูแล้วเขาชอบเขาก็ถามจะขายไหมจะขายไหมใช่ไหมลูกมันอ่ะ
ตัวนี้ถ้ามันถ้าแม่มันได้อีกน้องนึงเนี่ยนะตัวนี้ต้องไม่ต่ำกว่า นับว่าน่าจะได้สองสองหมื่นอ่ะ ถ้ามัน
โอ้สองหมื่นนี่ได้อยู่แล้วถ้ามันได้ขวบหนึ่งอ่ะ
เออ เออถ้ามันได้ขวบหนึ่งอ่ะสองหมื่นได้แน่ๆเลย แข้งขาใหญ่หนานะ แต่ก่อนผมก็เลี้ยงวัวยังลูกมันยังไม่มีหนังหนาย่นขนาดนี้เลย <laughs> มันจะมันจะโตอีกเยอะอยู่นะ
นี่ไม่น่าไม่ค่อยดูลูกของชุดพวกนี้นะ
อืม อืม
ชุดพวกนี้จะจะ
น่าจะใหญ่กว่านี้เนาะ
จะใหญ่กว่า
อืม เพราะมันเป็นอันนั้นมันเลือดเลือดจะเลือดร้อยละ
ใช่
เอฟ สี่ หมด
ไปดูลูกชุดพวกนี้
อืม
เขาว่ามันจะแดงด้วยนะลูกตัวเนี้ย
อืม อาหารหลักของมันพี่ก็ให้ฟางกับอะไรกากมันเสริมอะ
ฟางกากมันให้กินตัวเดียวเนี่ยเนี่ย
อ๋อแล้วก็หญ้าสด
หญ้าสด
หญ้าสดแล้วก็
ตอนเย็น
ในไร่เราเนาะ
ตัดไม่ไล่อะ
อืม สวยเลยพี่
ขนาดดูดิมันจะ จ้องกินแต่นมแม่มันน่ะ
<laughs> จ้องกินแต่นมแม่มัน หนังหนาย่นเลยนะ
นี่ยังมันยังยังเพิ่งจะนั่นเองนะอีกสักสองเดือนสามเดือนนั่นคอยมาดูใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาติดตามพัฒนาการวัวตัวเล็กตัวเล็กนี้นะฮะ ผมว่ามัน ขนาดขนาดนี้นะสูงลงเมตรหนึ่งแล้วนะ
ไปดูอีกสักสามเดือนอ่ะให้มันได้สักห้าเดือน
อืม อืม
มันจะตันปึ๊กกว่านี้
อืม
เพราะมันจะเริ่มกินหญ้ากินอะไรเก่งใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้มันยังกินได้แต่นมกินฟางมั่งนิดๆหน่อยๆเอง
อืม อืม อันนี้พี่น้อยแกก็ทำหลายอย่างนะครับพี่ เลี้ยงเป็ดไข่ด้วยเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงนกกระทาด้วยนะครับ อาชีพหลักคือแกจะ ค้าขายนะครับ เลี้ยงวัวมันเป็นเงินเก็บ สวยครับสวยไม่มีผิดหวังแน่นอน ออกมาแดงแน่นอน
นี่เขาว่าแดงอ่ะเพราะพ่อมันแดงปุ๊ดเลย
<laughs> อืม
ถ้าเราซื้อ
อืม
แดงมาเลยอ่ะ
แพงเนาะ
มันแพง
เออสู้ไม่ไหวหรอก แต่เรามาเรามาทับเอาดีกว่า
ใช่ ตัวแปดหมื่นแสนนึงอย่างเงี้ย
อืม
มันเกินกำลังเราไง
อืม เงินก็ไปกองอยู่นู่น
ใช่
แต่นี้มันมันไม่ไม่พลาดหรอกผมว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาอัปเดตนะครับรอรอชุดนี้มันคลอดก่อนเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายทำอีกที สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตาม ช่องสมบัติฟาร์มลพบุรีไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ